วันนี้พี่ไปวิ่งมานะครับ พี่ไปวิ่งงานที่ชื่อว่า hang dong running นี่เห็นไหมพี่ใส่เสื้อวิ่ง แล้วก็มีผู้หญิงสองคนที่วิ่ง นี่แหละครับคืองานสัญลักษณ์ของ hang dong running พี่ก็สนุกนะครับ แต่ว่าพี่ก็เหนื่อยด้วย พ่อหน่งวิ่งไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพ่อหน่งน่ะ ป่วย แบบ ไอเยอะครับ แล้วก็ hang dong run เป็น อันสุดท้ายของ fun run ที่พี่จะวิ่งนะครับ เดี๋ยวพอพี่ไป มินิมาราธอนที่ฮอดแล้ว เดี๋ยวพี่จะต้องวิ่ง The Mini Marathon 10 กิโลนะครับ ใครเข้าได้ 5 คนแรก คนนั้นจะได้ถ้วย พ่อบอกกับพีว่าถ้าเกิดพีได้เข้า 5 คนแรกและได้ถ้วย พีจะได้ MacBook Air ครับ แต่ว่าถ้าเกิดพีเข้าได้ที่ 1 พีจะได้ MacBook Pro ที่ 3 ได้ iPhone 10 หรือว่าที่ 4 ได้ iPhone 8 ที่ 5 ได้ iPhone เก่าครับเก่ามากเลย แล้วก็ ที่สองพ่อบอกว่าจะให้ MacBook Air แต่ว่าถ้าเกิดพ่อไม่มีตังค์หรือว่า แบบบ้านยังไม่ออกมาเยอะก็อาจจะได้เป็น Mac mini แทน Mac mini ส่วนของ Mac mini ก็คือเป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมอันเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาจ่อกับหน้าจอที่แบบเปล่าๆ ไม่ต้องมี CPU อะไรเลย ไม่ต้องลง Windows ด้วยแค่ซื้อหน้าจอเปล่าๆกับ Mac mini ก็สามารถที่จะใช้ระบบปฏิบัติการของ Mac ได้แล้วครับ สำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ